ประเมินตัวเองในปี 2020 นะคะ นักแสดงหนุ่มสิงโตปราชญาค่ะ พร้อมยอมรับว่าในปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เรียนจบแบบสมบูรณ์ และก็เริ่มทำงานจริงจังเป็นปีแรก แล้วงานที่เข้ามาก็พอจะทำให้มีเวลาขยับขยายไม่แน่นจนเกินไปนะคะ อาจจะเพราะด้วยสถานการณ์โควิด -19 ก็เลยทำให้ปีนี้ไม่ได้หนักหน่วงเรื่องงานมาก และก็ถือว่าเป็นที่ที่เริ่มก้าวเข้าสู่วัยทำงานแบบเต็มตัวค่ะ
ที่เห็นชัดสุดก็คือเราเรียนจบแล้ว
อืม
จบแบบอย่างเป็นทางการแล้ว
อา
ทุกอย่างมันดูเปลี่ยนไป
อืม
จากเมื่อก่อนเราแบ่งเวลาเรียนทำงานทำการบ้าน
อืม
กลายเป็นว่าทุกวันนี้มันคือการทำงาน
อืม
ทำงาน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 
อืม
เวลามีเที่ยวก็มีแต่แบบ มันจะชอบหยุดเป็นวันฟันหลอครับ
อา
วันเดียวแล้วเราอยากนอนอยู่เฉยๆมากกว่าอะไรเงี้ย
อืมอืมถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่เริ่มทำงานแบบจริงจัง
ใช่จริงจังครับแล้วก็
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายที่พอเราเรียนจบปุ๊บมันเป็นช่วงโควิดพอดีแล้วมันแบบงานที่เข้ามามันไม่ได้แบบ
อืม
อัดแน่นเหมือนช่วงก่อน
อืมยังพอมีขยับขยายอะไรยังไงได้บ้าง
ใช่มันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไปเรื่อยๆดี
อืมๆก็ถือว่ายังไม่หนักสำหรับปี2020
ไม่หนักเท่าที่ควรในแง่ของการทำงานแต่หนักในแง่ของการใช้ชีวิตเหมือนกันเพราะว่า plan หลายๆอย่างของเรามันก็ถูกเลื่อนออกไปเพราะว่าโควิด
เออ อืมยังไงบ้าง
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ